ล่าสุดครับทุกคน นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ก็ได้ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ไปพบกับนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าที่ไปประเทศญี่ปุ่นไปเจอกับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเนี่ย เพราะสาเหตุอะไร ทุกคนรู้อยู่แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับ พวกผม Narong Channel ก่อนนอนขออีกสักคลิปนะครับทุกคนก็ล่าสุดนะครับ นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวก็ได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ไปเจอกับชิงรูอิบาดานนะครับ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น การไปของนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ อืม อ่ะ ไปขอความช่วยเหลือกับญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็เออ ก็ไปขอความช่วยเหลือหลายประเทศอยู่นะ ประเทศจีนเนี่ยก็เขาช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าป่านนี้ <laughs> ใช้หนี้ของไทยหมดหรือยัง แล้วก็ได้มีข่าวนะครับออกมาว่านายกของญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ยืนยันด้วยนะครับว่าจะช่วยลาวเนี่ยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มีอะไรบ้าง ก็มีการสร้างถนน การสร้างสะพาน คนญี่ปุ่นช่วยไม่ให้เงินแล้วให้รัฐบาลลาวบริหารจะรับผิดชอบสร้างเอง เพราะไม่ไว้ใจ กลัวให้เงินไม่สร้างสเปคล็อกมาตรฐาน เอาเงินมาแชร์ <laughs> ก็ธรรมดาแหละครับ ธรรมดาแหละ คนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาทำเขาทำจริงจังนะครับ เขายืนยันที่จะช่วยลาวพัฒนานะครับ แต่ว่าเขาเขาคงไม่ให้เงินหรอกครับนะ เพราะว่าเขากลัวรัฐบาลลาวเนี่ยจะไม่เอาเงินเนี่ยมาสร้าง เขาไม่ไว้ใจเอาเงิน เขาไม่ไว้ใจอ่ะนะ กลัวเอาเงินมาแล้วไม่สร้างสเปคตามมาตรฐานนะครับ เขากลัวแบบนี้นะ ก็เขายังบอกอีกว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นยังแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับรัฐบาลลาว ไปจีนหนี้ก้อนโตอาจตกกับดักหนี้จีน อือหือทุกคน เฮ้ย ไปเป็นหนี้จีน ก็เยอะแล้ว นี่ก็จะให้ อ่า ประเทศญี่ปุ่น มาช่วยอีกแล้ว ทุกคนก็คิดดูเอานะครับ ผู้นำสร้างแต่หนี้สร้างแต่หนี้สินนะ ก็หลายๆคนนะครับ ของคนลาวเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะครับ โอเคครับทุกคนครับ หลังจากที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีของเรา นะครับ ที่ไปขอความช่วยเหลือ นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีคนลาวหลายคนนะมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเรามาฟังความคิดเห็น คอมเมนต์ ของชาวลาวกันดีกว่านะครับ ว่าคนลาวเขามีความคิดยังไง เกี่ยวกับการไปเกี่ยวกับที่นายกรัฐมนตรีของ ประเทศตัวเองเนี่ยไปขอความช่วยเหลือ กับประเทศญี่ปุ่น นะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่าการช่วยเหลือคือขอจากประเทศปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่กู้ดอกกู้ประเทศเผด็จการ แต่ศาสนาประชาชนไม่ดี ยกย่องเผด็จการเถอะ เหมือนเขาแบบ ยกย่องเผด็จการไปเถอะนะครับ ก็เผด็จการจริงๆนะ ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า ไม่พอใจเลย นะครับ ไม่พอใจกับการไป อขอความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นนะครับ อยากให้เงินมาบริหารจริงๆนะ เขาอยากให้การไปช่วยเหลือ การไปขอความช่วยเหลือครั้งเนี่ย อยากให้รัฐบาลลาวเนี่ย เอาเงินเนี่ยมาบริหาร ที่ประเทศตัวเองอ่ะจริงๆนะครับ ไม่ใช่เอา ไปใช้ส่วนตัว เหมือนได้มาหนึ่งร้อย เอาเข้าไปเก้าสิบให้ประเทศสิบแบบเนี้ย เจริญ ความเชื่อต่อมานะครับ เขาบอกว่า หาเงินบ่เป็น รู้จักแต่กู้ยืม และกราบขอความช่วยเหลือจากประเทศนั้นประเทศนี้ ผมเชื่อต่อมาเขาก็ชมเชยนายกญี่ปุ่น ชมเชยแหละครับ เพราะว่า เขายืนยันแล้วว่าจะช่วยเหลือนะ ความเชื่อต่อมานะเขาบอกว่า ฝรั่งเนี่ยเขารู้ลำไส้ของลาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าฉันไม่อายที่จะมาในแต่ละวัน คนญี่ปุ่นจะตายและยังคงกลับมานี่แหละ ที่เขาว่าเห็นแค่ตอนมีไม่ใช่ตอนหา ชมหลังคาบ้านคนรวยที่ญี่ปุ่น บ้านคนรวยที่ลาว คนญี่ปุ่นทำงานวันละสิบ ชั่วโมง ไม่เหมือนเวลาราชการของลาวทำงานแปดโมงเช้า เลิกบ่ายสาม <laughs> ทำไมมันเลิกเร็วจัง ทำงานแปดโมงเลิกบ่ายสาม ผมเขียนต่อมานะเขาบอกว่าเงินทั้งหมดที่ได้มาไม่ให้รัฐบาลเวียดนามเพราะลาวปกครองระบอบคอมมิวนิสต์จากเวียดนาม กฎแผนนโยบายเวียดนามปกครองลาว ซึ่งเป็นความลับที่ไม่มีใครรู้ดูรายได้ของลาวเงินล้านแล้วไปทางไหนไม่เห็นประเทศพัฒนาแล้ว เพราะเวียดนามไม่ออกกฎการพัฒนาประชาชนควรวิเคราะห์นะ อืม ผมเขียนต่อมานะครับ เขาบอกว่า มันเป็นประธานกระแสของบริษัท นะความคิดต่อมาครับเขาบอกว่า รอยยิ้มที่ไม่พอใจ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า มาหาโรงพยาบาลสร้างด้วยตัวเองเถอะ อ่ะ ความคิดต่อมานะครับเขายังบอกอีกว่า ดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นข่าวแต่ไม่เชื่อ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ นะ ความเขียนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า ประเทศเสรีประชาธิปไตยเขาช่วยทีละนิดแต่เขาแบ่งขนมปังให้ประชาชนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและประเทศในยุโรปและอเมริกา พวกเขาช่วยเหลือเสมอแต่ยกย่องจีนรัสเซียเวียดนามเป็นมิตรมาก <laughs> ควรเปิดประเทศสร้างมิตรภาพกับโลกประชาธิปไตยเรียนรู้จากเขาเพื่อนำบทเรียนมาพัฒนาชาติตัวเอง ไม่ใช่มีแต่ทัศนคติกับประเทศเขา แต่อยากได้เงินเขาอู้ อันนี้เด็ดอะฮะอันนี้เด็ดอะครับทุกคน ฮะ เหมือนแบบว่า อ่า เขาอยากให้ นำเงินนะครับแล้วก็อยากให้ประเทศเราเนี่ยควรเปิดประเทศซะแล้วก็ไปสร้างมิตรภาพ กับโลกประชาธิปไตย นะเพื่อนำมา เป็นบทเรียนแล้วก็มาพัฒนาชาติตัวเอง นะชอบตอนสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่มีแต่ทัศนคติ กับประเทศเขา แต่อยากได้เงินเขา อืม อยากได้แต่เงินแต่ไม่เอามาทำ ผมเขียนต่อมานะครับเขาบอกว่า นายกบ้านเขารู้ทันแล้วอืม ผมเขียนต่อมานะครับ เขาบอกว่า รัฐบาลญี่ปุ่นฉลาดรู้ทันรู้ทัน รู้กล้าเหมือนจะให้เงินสด เขาไม่ให้เงินสดหรอกเขาไม่ให้เงินสดหรอกดูลักษณะ ความคิดต่อมานะเขาบอกว่าความตั้งใจของอีกคนจะไม่เจริญดินแดนของเขากว้างใหญ่เหลือเกิน ผลิตสายเสื้อผ้าของเราเองที่อยู่อาศัยที่สร้างขึ้นเองคนลาว เพราะเก่งที่ดินมีแม่น้ำมีเมืองลาวมากมาย ประเทศลาวที่สวยงามไม่ขาย แบ่งปันให้ลูกหลานโตขึ้น คนไทยลาวใจงาม มีศีลธรรมน่าสวย เศรษฐีไทยคนไทยใจงาม อืม ทำไมอ่านไปอ่านมาเป็นอย่างเงี้ย งงเหมือนกันนะ <laughs> คอมเมนต์เนี่ย ผมเขียนต่อมานะครับ บอกว่า ญี่ปุ่นมีความรู้เกี่ยวกับพรสวรรค์รอบด้าน คุณกำลังกินอะไรในอาหารญี่ปุ่น ไม่รู้นะ คุณกินอะไร ขนมจีนหรือเปล่า ขนมจีน <laughs> เรามาฟังความคิดต่อไป ความคิดต่อไปเนี่ย เขาบอกว่า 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 รู้ว่ารัฐบาลหาย โกหกให้ลงทุนเยอะ แต่ไม่ยอมเซ็นให้เอาเงิน อืม ความคิดต่อมานะครับ เขาก็บอกว่า เห็นญี่ปุ่นบอกว่าน่าตลกมากๆ ตลกก็ไม่ตลกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่าญี่ปุ่นช่วยงานก่อสร้างสะพานมานาน เกาหลีช่วยเราในด้านมนุษย์ โดยเฉพาะทรัพยากรมนุษย์ในด้านไอที แล้วลาวล่ะครับ ช่วยในด้านไหนอ่ะ กู้อย่างเดียว ยืมอย่างเดียวเลย จนประชาชนงงอะไร อะไรมีแต่กู้ มีแต่กู้อย่างเดียว กู้แล้วก็ไม่เอามาพัฒนาประเทศตัวเองซะด้วย ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้เขาบอกว่าผิดหวังในงานนี้ ขอโทษตัวเอง <laughs> ก็ผิดหวังอ่ะ เขาคงผิดหวังกับภาครัฐ ผิดหวังกับผู้นำของตัวเองนะครับ นะ ที่ไปขอความช่วยเหลือประเทศญี่ปุ่นนะ เหมือนแบบคงไปสร้างหนี้สร้างสินอีกละมั้ง ชอบเดินทางสายนี้นะ คมเขียนต่อมานะครับ บอกว่า วิจารณ์โลกเสรีให้เกียรติเขา แต่วิจารณ์เขาไม่ได้ไปขอ เกาหลีเหนือจีนเวียดนาม ความเขียนต่อมานะครับ บอกว่า น่าสงสารประเทศญี่ปุ่น ความคิดต่อมานะครับ บอกว่าเหมือนขอทานมากกว่า น่าละอายสำหรับคุณ อืม นี่เป็นความคิดเห็นนะครับ ของคนลาวนะครับ ทุกคน คนลาวทั้งนั้นเลย ที่เขาไม่พอใจกับการไปของนายกของลาวนะครับ ที่ไปขอความช่วยเหลือที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่า อ่า ซุมเซย ซุมเซย รู้ถึงไหนอายถึงนั่น <laughs> ความคิดต่อมานะครับ ก็บอกว่า แบ่งครึ่งกระเป๋าซ้ายขวาครึ่งไม่พอกระเป๋ากางเกง ฮ่าฮ่าฮ่า ดีที่นายกญี่ปุ่นทำ แต่น่าจะทำตั้งนานแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะ พูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ ความคิดต่อมานะครับ บอกว่า อย่าขอความช่วยเหลือจากประเทศคอมมิวนิสต์นะครับ ความช่วยเหลือรถไฟและทางหลวงไม่นับเพราะให้ยืมไม่ใช่ความช่วยเหลือ ใครจะให้เฉยๆล่ะครับ อืม เขาคงให้ยืมอยู่แล้วแหละ อ่ะ คงไม่ให้ยืมอ่ะ คนที่เห็นต่อมาเนี่ยเขาบอกคนนี้อ่ะเขาบอกว่า ให้มาแบบไหนก็กินได้เหมือนเดิม จากใหญ่ไปเล็กนั่นไง เหมือนให้มาแล้วก็เอาเงินมาใช้อ่ะ ไม่เอามาพัฒนาประเทศอ่ะอ่ะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่าเป็นประเทศขอทานอันดับหนึ่งในอาเซียน <laughs> นี่โอ้โห เดือดจริงๆนะครับ โอ้โห วิจารณ์กันแบบยับเลยนะครับ นี่ประเทศของตัวเองนะครับ ฮะ ประเทศของตัวเองนะครับเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า ฉันแค่อยู่เงียบๆก็พอแล้วไม่อยากจะรับรู้เรื่องเหล่านี้ อายเขา ความคิดต่อมานะครับ บอกว่า ออกบูธอีกแล้ว รอบนี้คงจะรวยเละแน่นอน เหมือนได้เงินเยอะเหมือนได้เงินเยอะ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า ขอส้มเซยกับ ผู้นำของสปป.ลาว เป็นยังไงบ้างครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้าง อ่ะ คนลาวเนี่ยเขาก็ คืออายอ่ะ นะอายที่จะ อายที่จะพูดอ่ะทุกคน อายที่จะพูดอ่ะ สิ่งที่ผมอ่านไปเนี่ยมันคนลาวทั้งนั้นเลยนะครับที่เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะ ที่ ไปขอความช่วยเหลือ ทางเศรษฐกิจ ขอความช่วยเหลือก็น่าจะไปกู้ยืม นั่นแหละครับ เพราะเขาคงไม่ให้ฟรีๆหรอก เขาคงไปก็น่าจะไปกู้อ่ะอ่ะ <sighs> ได้หนี้อีกแล้ว ยินดีที่ได้หนี้อีกก้อนเนาะโอเคครับทุกคนครับ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอนอนก่อนนะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับ Narong Channel สวัสดีครับ